นั่น สอง
บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานี่ละนา คุณค่าอยู่ดินอยู่หญ้าเป็นมูล
เยอะโลด มากะ
มัง
ที่กระเดินเนาะ
อีพ่ออีแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้า
ตัวที่สอง
ง เป็นหนทางทำมาหากินบ่อดตาย
สามกำลังจะมาบ่หลุดบ่
เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าความหวังอยู่เมืองกรุง อยากมีอยากปรุงให้เอาแฮงไปขาย มีอยู่มีกินแต่มันบ่ม่วนหัวใจ
อีก
แข่งขันงานใหญ่ดิ้นรนแทบตายในแต่
เฮ้ยตัวที่สาม <laughs> หลุดเถอะ
Gotta find my way to you, even
ชีวิตจะว่าแม่นทุกข์จะว่าแม่นสุขเนาะบู
แม่ทุกข์คือแม่ทุกข์อยู่ซื่อๆก็ได้สิแตกนั่นสิแตกนี่สิแตกกับไปกระทุกแล้วบัดนี้โอ๊ยอ้วนบ่มีเสื้อผ้าใส่
ความสุขคือความทุกข์นี่บู
กระจังหวะมันทำถูก
อุ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ปลาเผาจ้า
ปลาเผาจ้า
เผาปลาปลาเผาจ้า
Legendary!